กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Asher คนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กันในโปรเจกต์ แยกย่อยของผมนะก็คือโปรเจกต์ Spoil Anime นะครับ รวมถึงมังงะนะครับ และมังงะที่ผมจะหยิบยกมา spoil ในวันนี้ก็คือ การ์ตูนชื่อดังอย่าง Shaman King ราชันแห่งภูตนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมจะมาทำการ spoil ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ของ Shaman King ในภาค Flower นะครับผม ภาค Flower นี่คือภาคอะไรกันเหรอ ภาค Flower เนี่ยจะเป็นภาคที่ทางอาจารย์ทาเคอิเนี่ยได้เขียนต่อหลังจากที่จบ ภาคแรกของโยแล้วก็แอนนาไปนะครับคือภาคหลักนั่นแหละครับ ซึ่งภาค Flower เนี่ยคือรุ่นลูก ว่าง่ายก็คือตัวดำเนินเรื่องเนี่ยก็คือลูกชายแท้ๆของโยแล้วก็แอนนานะครับผม ซึ่งภาค Flower เนี่ยได้มีการ time skip เวลาผ่านไป ราวๆ 14 ปีนะครับ ซึ่งโยกับแอนนาเนี่ยก็ได้มีลูกชายด้วยกันนะครับ ชื่อของเขาก็คืออาซากุระฮานะนะครับผม เป็นเด็กที่ดู มีบุคลิกนิสัยรักอิสระมากๆเลย แล้วก็มีความเป็นนักเลงที่สูงสูงนะครับผม <laughs> แล้วก็จะใช้วิญญาณอย่างอมิดามารุนะครับในการทะเลาะวิวาทกับนักเลงคนอื่นๆนะครับว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่นนะครับ ก็คือโชว์ห้าวตลอดเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าพล็อตเรื่องที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันคือมี ฉากพีคที่เยอะมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยฮานะเนี่ยก็ไม่ได้อาศัยอยู่กับโยแล้วก็แอนนานะครับ คือโยและแอนนาเนี่ยเขาได้หายตัวไปจากตระกูล และรวมถึงบ้านที่อยู่ตระกูลอาซากุระนะครับผมและรวมถึงฟงบาริแห่งออนเซ็นนะครับผมเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับผมแต่ว่าฮานะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมนะครับที่ชื่อทามาโอะ ทุกคนอาจจะคุ้นๆนะครับว่าทามาโอะคือคนไหนครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้นะก็คือสาวเหนียมขี้อายในตอนเด็กนะครับผม ทามาโอะคนนั้นแหละครับก็ในตอนนี้เนี่ยได้โตกลายเป็นสาวแกร่งเลย แล้วก็เป็นนายหญิงชั่วคราว แห่งฟงบุริออนเซ็นแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งฟงบุริออนเซ็นในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ทีมงานคนอื่นๆนะครับเป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามากมายครับน่าจะเป็นริวดาบไม้ครับที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนพ่อบ้านนะครับ รวมถึงสามสาวฮานากุมินะครับผมที่เป็นสาวเสิร์ฟต้อนรับแขกนะครับ ก็ยังมีพวกอดีตลูกน้องฮาโออีกหลายๆ คนที่มารับจ็อบอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าเล่ม1แล้วก็ตอนที่ 1 กับตอนที่2เนี่ยยังไม่ทำการกล่าวถึงคนพวกนั้นนะครับผม ชีวิตประจำวันของ อาซากุระ ฮานะนะครับผมก็จะเป็น วันเรียบง่ายเรียบง่ายนะครับวันๆก็เอาแต่ตีรันฟันแทงนะครับผม ก็จะมีแต่พวกนักเลงที่คอยมาหาเรื่องกับฮานะนะครับ แต่ถ้าว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็มีตัวละครคนหนึ่งนะที่ แอบซ่อนอยู่มานานในเนื้อเรื่องนะครับ อาซากุระโยเมเนี่ยหรือว่าคุณปู่ของโยนะครับผมรวมถึงว่าเป็นทวดของฮานะนะครับก็ได้กล่าวเอ่ยเตือนกับทามาโอะเอาไว้นะครับว่า ตราบใดที่ชาแมนไฟเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับทายาทอีกสายเลือดหนึ่งของตระกูลอาซากุระเนี่ยที่เขาได้แอบซ่อนในประวัติศาสตร์มานานนะครับ ก็จะกลับมาเผยตัวอย่างแน่แท้นะครับแล้วก็จะเป็นภัยต่อบ้านหลักของตระกูลอาซากุระอย่างแน่นอนนะครับซึ่งพวกเขาก็คือ ทายาทแห่งตระกูลอาซากุระสายเลือดโดยตรงจากอาซากุระฮาโอเลยนะครับเมื่อพันปีก่อนเขาเนี่ยได้มีชื่อว่า อาซากุระโยฮาเนะนะครับผมซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษเลยแล้วก็เป็นเด็ก เขาเรียกว่าเป็นร่างทรงนะครับสามารถ oversoul กับวิญญาณของ ดวงวิญญาณได้นะครับแล้ว oversoul ของโยฮาเนะเนี่ยจะเป็นรูปแบบหอกจันทรานะครับผมอันใหญ่ๆตามรูปที่ผมจะขึ้นให้นะครับผม ซึ่ง เขาเนี่ยมีทิฏฐิที่ว่าบ้านหลักอาซากุระเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กวาดล้างเองนะครับ แล้วจู่ๆวันหนึงเนี่ย หลุมศพที่โยเคยไปนั่งอยู่ตรงต้นไม้นะครับ จนบัดนี้เนี่ยก็ได้สืบทอดมาต่อให้ฮานะนะครับชอบนั่งอยู่บนโลงศพป้ายสุสานนั่นแหละครับของอาบิดามารุนะครับได้ถูกตัดลงด้วยฝีมือของโยฮาเนะนะครับกรุณาอย่าสับสนชื่อระหว่างฮานะกับโยฮาเนะนะครับผมรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ จากนั้นเนี่ยฮานะก็ได้โวยวายว่าใครเป็นคนทำหรือว่าจะเป็นพวกนักเลงที่มาหาเรื่องเขาอยู่บ่อยๆนะครับแต่ถ้าว่าก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้โผล่ออกมานะครับได้มาทักฮานะว่าเขาเป็นเด็กของโรงเรียนของชินละหรือเปล่านะครับเหมือนว่าเขากำลังจะหลงทางนะครับผมแต่ถ้าว่า อยู่ดีๆเขาก็ได้พูดขึ้นมา เหมือนกับว่ารู้อะไรบางอย่างนะครับ นั่นแหละคือความจริงที่ว่าโยฮาเนะเนี่ยได้เห็นนะครับว่าฮานะเนี่ยได้ถือดวงวิญญาณของอามิดามารุอยู่นะครับ ซึ่งฮานะเนี่ยก็ได้ตกใจแล้วก็งงแดกเลยนะครับว่า คือโยฮาเนะเนี่ยเขาก็มีดวงวิญญาณของเขาเหมือนกันที่เป็นตำนานซามูไรเหมือนกับอามิดามารุนะครับแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยมีชื่อว่าโอโบโรไดเกียวนะครับผมซึ่งเป็นนักดาบพเนจรผู้ที่ แบกรับความทุกข์นะครับ ก็คือเป็นตำนานซามูไรเหมือนกันกับอาบิดามารุของฮานะในปัจจุบันเลยนะครับและทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้ทำการที่จะตกลงจะต่อสู้กัน นะครับ แต่ถ้าว่าก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้นะครับ เจ้า สุนัขรับใช้ที่เป็นตัวแรดคูนแล้วก็จิ้งจอกนะครับผมประจำบ้านอาซากุระนะครับเขา ได้บอกว่าได้เตือนกับทามาโอะนะครับ ว่าเด็กคนนั้นเนี่ย เป็นคนของบ้านย่อยในตระกูลอาซากุระนะครับแต่ว่ามีเป็นเขาเรียกว่า ผู้สืบสายเลือดโดยตรงจากฮาโอเลยนะครับที่แยกออกจากตระกูลเมื่อ 1,000 ปีก่อนใน 1,000 ปีก่อนก็จะเรียกว่า ยุคเฮอังนะครับผม ซึ่งทามาโอะในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากเลย แล้วเป้าหมายของเขาเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือการสังหารคนในตระกูลของอาซากุระนะครับคือเป้าหมายแรกของโยฮาเนะเลยก็คือการสังหารฮานะนะครับที่เป็นคนในตระกูลอาซากุระของรุ่นปัจจุบันนะครับผมจบตอนที่1นะครับผม มาถึงตอนที่2นะครับการต่อสู้ก็กำลังจะเริ่มขึ้นระหว่างอาซากุระฮานะกับอาซากุระโยฮาเนะนะครับผม ซึ่งเขาได้บอกว่าคนที่จะฆ่าฮานะเนี่ยต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วก็เขาจะได้กลายเป็นคนในตระกูลของอาซากุระอย่างแท้จริงเลย แต่ทว่าฮานะนะครับก็ได้กับหัวเราะเยาะ โยฮาเนะนะครับผม แต่ทว่าการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นโดยที่ฮานะเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผมโดยหาว่าเจ้าโยฮาเนะเนี่ยเป็นฝ่ายเสียมารยาทนะครับที่บังอาจมาอยู่ตระกูลเดียวกับอาซากุระนะครับผม แต่ฝีมือของโยฮาเนะเนี่ยก็ โหดเอาเรื่องเลยนะครับ คือเป็นเด็กที่รุ่นพอๆกับ ฮานะนะครับทำเอาอามิดามารุเนี่ย สามารถต่อสู้ได้สมน้ำสมเนื้อนะครับ การต่อสู้เนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับผม และ เขาก็ได้บอกเกี่ยวกับความลับของ ต่างหูอีกข้างนะครับที่ถูกเอาไปก่อนหน้านั้นแล้วจากในสงครามของรุ่นโยนะครับผม ซึ่งมรดกตกทอดของตระกูลอาซากุระ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าช่วงนี้เป็นของ น่าจะกล่าวถึงกับต่างหูที่สำคัญของอาซากุระฮาโอ นะครับผม และ ฮาเนะ โยฮาเนะเนี่ยเขาได้คิดว่า อาซากุระฮานะเนี่ยเป็นคนที่เอาสิ่งนั้นไปนะครับแล้วก็ได้ทำการต่อกรกัน จนโยฮาเนะเนี่ยได้ทำการ Oversoul อาวุธตัวเองนะครับให้กลายเป็นหอกจันทรานะครับจากดาบญี่ปุ่นนะครับ ส่วนฮานะเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับได้หยิบไม้ตายจากในกระเป๋าเรียนของตัวเองนะครับแถมได้พูดว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนจัดการกับอาซากุระโยก็คือพ่อแท้ของเขานั่นเอง นะครับผม ซึ่งอาวุธที่เขาหยิบขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นดาบ ฟุสึโนมิทามะนะครับผม ซึ่งเป็นสมบัติที่โยเคยใช้นะครับในการสร้าง Spirit of Sword นะครับในตำนานคือที่ผ่านมา10 กว่าปีนั่นแหละครับผม แต่ถ้าว่าโยฮาเนะเนี่ยก็ ตกใจที่ฮานะมีสิ่งนั้นเอาไว้นะครับผม แต่ถ้าว่า Oversoul ของฮานะเนี่ยก็ได้ปลดปล่อยออกมาของอาบิดามารุรุ่นนี้นะครับก็คือ Oversoul โอโนะคาบุโตะนะครับผมเป็นหมวกเหล็กอสูรนะครับสามารถบล็อกการโจมตี จากหอกจันทราของโยฮาเนะได้นะครับผม ซึ่งความสามารถใน Oversoul ของ ฮานะเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นรูปป้องกันนะครับผมรูปแบบการป้องกันเพื่อรับการโจมตี พอรับการโจมตีเสร็จ ก็จะทำการเปลี่ยนเป็นโหมดโจมตีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับของโยนะครับผมที่อยู่ตรงแขนข้างขวานะครับ จังหวะทันใดนั้นเองนะครับผมในขณะเดียวกันที่ทามาโอะก็ได้รู้สึกถึง การต่อสู้กันนะครับผมก็คือคลื่น เฟอร์โคยุนะครับผมว่าอาซากุระทั้งสองคนนั้นเนี่ยได้ต่อกรกันอยู่ ทางทามาโอะแล้วก็ริวดาบไม้นะครับก็ได้จะ อยู่ที่กลางเมืองนะครับไม่ได้มาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้อย่างใด นะครับผมแต่ถ้าว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย ระหว่าง เด็กสองคนที่เป็นตระกูลอาซากุระนะครับก็ได้ จบกันไปอย่าง งงๆนะครับแล้วก็รวบรัดด้วยเหมือนว่าฮานะจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ถ้าว่าในตอนนั้นเนี่ยทามาโอะได้นึกย้อนกลับไปนะตอนที่คุยกับ คุณปู่ของโยนะคืออาซากุระโยเมนะครับ ว่าเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนจากตระกูล บ้านย่อยนะครับแต่พวกเขาก็รอโอกาสนี้มานานนับพันปีแล้วหลังจากที่ชาแมนไฟท์ได้จบไปนะครับ คือทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็คือโยและแอนนาเนี่ย เขาหมดห่วงแล้วและเขาก็แข็งแกร่งพอสมควรจึงไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรนะครับแต่ถ้าว่าทายาท คนล่าสุดหรือคนปัจจุบันเนี่ยก็คือฮานะนะครับผม แต่ถ้าว่าถึงอย่างนั้นแล้วอ่ะคุณปู่โยเมก็บอกนะครับว่า อาซากุระโยฮาเนะเนี่ยเป็น เหลนรักของคุณปู่โยเมเลยนะครับ จากนั้นภาพก็มาตัดมาที่ สะพานในการต่อสู้ระหว่างฮานะกับโยฮาเนะนะครับโยฮาเนะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างหมดรูปนะครับสะบัดสะบอมมากๆแต่ถ้าว่าในนั้นเองนะครับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงต้นไม้ก็ได้โผล่ออกมานะครับก็คือพี่สาวของโยฮาเนะ นะครับ ก็ได้ทำการมาช่วยเหลือกับโยฮาเนะนะครับและก็ได้ตัดจบไป ในตอนที่2นี้นะครับ โดยเป็นการทิ้งปมไว้ว่า เด็กคนนั้นเนี่ยที่มีอายุรุ่นๆพอๆกับฮานะนะครับผม อามิดามารุเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาฝึกการใช้ Oversoul ที่มากขนาดนั้นน่ะ มันก็จะกลายเป็น Oversoul ที่มีพลังเทียบเท่ากับ Spirit of Sword ที่โยเคยใช้มาก่อนเลยนะครับ ว่าง่ายก็คืออาซากุระโยฮาเนะเนี่ย มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นราชันแห่งภูตในปัจจุบันได้เลยนะครับ จบในตอนที่2นะครับผม ได้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของผม Sky Asher นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในตอนต่อไปของ Shaman King Flower นะครับ ในตอนที่ 3 และ 4 ใน part ต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่รวมถึง live stream เกมต่างๆ ในช่องผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม